ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่ผมฮัน และในคลิปนี้นะครับ เราก็อยู่กันในเกม Minecraft อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Skyblock part ที่หนึ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งเนี่ยเป็น part ที่ผมทำมาระหว่างที่ทำเอาชีวิตเราไปด้วยนะ คนดูจะได้จะได้ไม่เบื่อ content อ่ะ เข้าใจปะมันจะได้มีหลายๆ content หน่อยระหว่างที่ทำคลิปไปด้วย ซึ่งอนาคตผมว่าผมน่าจะทำเป็นอืม SkyWars Lucky Block อะไรพวกนี้เสริมมาด้วยนะ คนดูจะได้ไม่เบื่อกัน ก็ขอฝากคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ ไป ไปเริ่มคลิปกันเลยครับผม ซึ่ง quest แรกของเราก็คืออะไร quest แรก quest แรกก็คือการตัดไม้ ใช่ตัดไม้โอ๊กโง่ๆเลย อ่าเธอเขาเสร็จ quest เขาละของเธอขึ้นปะมันขึ้นไหมอ่ะ ไม่ขึ้น เอาไม้มาทาน มันไม่ขึ้นอะเอาไม้ขึ้นมาโยนไม้ให้เขาแปดบล็อก เอ้า โอเค ขอบคุณครับ quest ต่อไปก็คือ craft crafting table งั้นเหรอ โอเค อาจจะไปวางผิด ทำ crafting table อือฮึ quest ต่อไป คือเราต้องทำ quest อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะได้เอาไปแลกของอะไรประมาณนี้เนาะโอ้อุปกรณ์ไม้หมดเลยอะ่ะ ขวานไม้ เพียกไม้ จอบไม้ แล้วก็พลั่ว อืม โอเค ทำก็ทำ ตอนเราจะไม่อยากได้ก็เหอะคนดู แต่ว่ามันเป็น quest อะเนาะ จอบ ไม่ อันนี้พลั่ว ไม่ใช่จอบ เวน นี่สิพลั่ว เอ้ย นี่สิจอบ โอเค เสร็จเป็นหนึ่ง quest แล้ว ต่อไปก็ อยู่ quest หนึ่งเขาทำให้เราทำอะไรนะ อันนี้อะไร อันนี้ อือฮึ ไม้โอ๊กสำเร็จรูปสามสิบสองอัน แล้วก็ furnace โอเคครับ furnace บีทรูทสามสิบอันแล้วก็ทำซุปบีทรูทสิบถ้วย เอ๊ะสิบถ้วยเหรอวะ แป๊บนะกี่ถ้วยนะ เดี๋ยวบีทรูทก่อนแล้วกันบีทรูทง่ายดี ห้าถ้วยห้าถ้วย เอาบีทรูทหมดแล้วอ่ะบีทรูทหมดแล้ว งั้นทำ quest นี้ก่อนแล้วกัน craft furnace เธอ หาหินกันหน่อย ทำดินให้โล่งๆเลยตรงเนี้ย แป๊บแป๊บมือซะละ furnace สวย quest ต่อไปมีอะไรอีกบ้างอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ generate cobblestone ยี่สิบอ่าโอเค อันนี้ไม้โอ๊กโอเค เดี๋ยวรอไปก่อน เธอยังมีไม้โอ๊กอีกปะแบบเที่ยงไม่ขาบอะยังไม่แปรรูปอะไรเงี้ย มีไหมมีใช่ไหมแบ่งมาหน่อย ถ้าไม่มีต้องรอมันโตซะก่อนตอนเนี้ย ตอนนี้ต้องการไม้โอ๊กสามสิบสองอันเลยอ่ะแบบยังไม่คราฟมานะ ไม้โอ๊กดิบมีหกอันอยู่เลยฮะโอ้ยค้าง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 โอเคหาละ มี quest เพียบให้ทำเลยว่ะ quest แต่ละวัน ยังไม่ถึงวันเลยบ่นซะละ อันนี้อะไร อันนี้ไม้โอ๊กสามสองมีอยู่สิบบีทรูทเธอมีบีทรูทใช่ไหมเอาไหมเขาหน่อยสมิลลองอินชาโคอือฮึโยนมาโยนมาโยนมาโยนได้ปะ มันใช้ถ้วยละกี่อันน่ะ บีทรูทเนี่ย ซุปของมันน่ะ ถ้วย ห้าถ้วย เอามาสี่ก่อน โห พอไหมเนี่ย เธอส่งบีทรูทมาให้เขาหน่อย ถ้ามี ไอ้สีแดงๆเนี่ย บีทรูท เป็นนั่นแหละ บีทรูท แฟนผมไม่รู้จักบีทรูท เฮ้ย แฟน เหลืออีกหนึ่งถ้วย โอเค quest จะเสร็จละ อือฮึ เสร็จไปอีก quest ต่อไปก็ มีอะไรเพิ่มอีกบ้าง Cobblestone ยี่สิบ เดี๋ยวค่อยไปขุด Craft Torch ยี่สิบ โอ้โห เปลืองถ่านกูอีก แล้วก็ไม้โอ๊ก อือฮึ quest เดิมๆ จัดไปครับ Cobblestone เท่าไหร่นะ quest ตอนแรกน่ะ Cobblestone ยี่สิบ อือฮึ ยี่สิบอัน จัดไป หนึ่ง สอง เช้าละคุณใช้เลย ต้องไม่เขียนไปดีก่อนงั้นอยู่ อ่ะแล้วแล้ว กี่โมงเนี่ย สิบเจ็ดอีกสาม โอเค ยี่สิบแล้ว ไงต่อละ quest กูทำถูกปะเนี่ย ทำไมมันไม่ขึ้นอะไรบอกเลยวะ Generate cobblestone ฮะ Buy item มันมีอะไรให้เราซื้อด้วยเหรอ โอ้โห ไม่มีเงิน Sell item ก็ได้ สิบ skyblock coin สิบ skyblock coin อืม หมดเจ็ดร้อยเลยเหรอ อืม โอเคขาย ขายหมดเลย ไหนดูซิมีเท่าไหร่แล้วตอนนี้ เอ้ยได้แล้ว หนึ่งพันเหรียญ สวย แล้วยังไงต่อ หา คือเราได้นี่มางี้เหรอ ทำไมกับมันอะขุดเหรอ ลองดูดิ ขุดไม่ได้ อ๋อ ได้ละ อ๋อ โอเค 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 เข้าใจละ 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 โอเค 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 แล้วมันต้องทำยังไงมันถึงจะ อ่ะ อ๋อ ต้องนั่งรองี้เหรอ คือต้องรอกลายเป็น cobblestone โง่ๆแล้วเข้ามาขุดมันงี้เหรอ อ่ะจริงดิ เธอ เขาเข้าใจ quest แล้วเขาเสียเวลาชีวิตเลย นี่ได้ละ เราขุด อือฮึ ไอ้เหี้ยเสียเวลาชีวิตจัดเลยอ่ะ เสียเวลาชีวิตโคตรๆเลย แล้วทำไมมันถึงขุดหินนี้ไม่ได้ วาย ทำไมขุดหินนี้ไม่ได้ต้องใช้อะไรเดียว ตอนนี้ยังอยู่ที่สิบบล็อกอยู่เลย ฝากต่อขึ้นข้างล่างเลยอ่ะไปต่อฝากต่อ ฝากต่อที่ข้างล่างเลยต่อไปทำหินทำให้เสร็จ โอเครอหินรอหินรอรอรอ อีกสองบล็อกแค่สองบล็อกอีกแค่สองบล็อกเดี๋ยวเข้า จะมืดแล้ว ทำไมเขาไม่หิวเลยอ่ะ นี่ก็ผ่านมาตั้งหลายวันแล้วนะ เออแปลกดีว่าไม่ยอมหิวโอเค โอ้ยตกตกใจหมด อัปเกรดอะไรอ่ะ คือต่อไปคืออัปเกรด อัปเกรดอะไร เอ้า มันเพิ่งจะให้เราครับอุปกรณ์หินตอนนี้ทั้งที่เราคราฟมาก่อนหน้านี้แล้ว เพื่อ โอเคโอเคโอเคเอาก็เอาวะ มีไม้ไหมในตัว ก็มีอยู่นี่หว่า pickaxe หิน ขวานหิน จอบแล้วก็พลั่ว โอเคครับ ขวาน pickaxe จอบ เอ้ย พลั่วดิ อันนี้จอบ อืม โอเค อัปเกรด ไงต่อ quest ต่อไปมีอะไรอีกบ้าง บีทรูทห้าร้อย shit holy shit เธอ อ่า ชิบหายแล้วแก คนดู เราต้องเอาบีทรูททั้งหมดห้าร้อยอันครับคนดู เวอร์ เวอร์ เวอร์แล้วเวอร์ เวอร์ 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 หากันตาแฉะเลยอ่ะ อย่างเงี้ย บีทรูทห้าร้อยอัน ตอนนี้มีสิบเอ็ดอัน กว่ามันจะโต กว่าจะได้เก็บเกี่ยวกว่าจะปลูกอีก โอ้ย ตาย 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 ตายไม่เป็นไรคนดู มันเป็น quest เราต้องมาอย่างนี้แหละ เดี๋ยวค่อยไปแก้ฟาร์มทีหลังให้ฟาร์มมันเอาง่ายกว่านี้ ตอนนี้ขออย่างนี้ชั่วคราวไปก่อน ชั่วคราว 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 สักไม่กี่ part หรอก เดี๋ยวก็มาแก้ฟาร์มนี้ใหม่ละ ตอนนี้เท่าที่ทำได้ไปก่อนด้วย เพราะมันต้องการบีทรูทห้าร้อยอันเลยอะต้องการเยอะไปไหนพ่อคุณ เดี๋ยวเรามาต่อทั้งหมดกัน มี quest อะไรที่มันง่ายๆกว่านี้ไหม ง่ายๆนะ ง่ายๆ อันนี้อะไรอะโอ้โห บีทรูทห้าร้อย มาอีกสองร้อย อืม โอเค อย่างนั้นก็ได้ เดี๋ยวนะ ตรงนั้นมันเกาะใหม่นี่ เธอ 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 มีเกาะใหม่ มีเกาะใหม่ขึ้นมาด่วนๆเลย ขึ้นมา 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 เห็นปะหน้าตรงนั้นแหละ เกาะใหม่ เดี๋ยวต่อไปกัน แป๊บนึงขอเวลาตัดไม้นู่นนี่นั่นก่อน เดี๋ยวเขาต่อไปขอหินหน่อยตอนเนี้ยเพิ่งเห็นคนดูมีเกาะใหม่ด้วย ว้าว รู้สึกว่าเกาะใหม่จะมีฟักทองด้วยนะเมื่อกี้ เดี๋ยวเข้ามาปลูกแล้วกัน ขอหินหน่อยเธอ จะต่อไปเลยเหรอ ทำไมไม่ต่อทางข้างบนไปวะน่ะ ไม่เป็นไรต่อข้างล่างไปก็ได้เดี๋ยวเขาปักไฟให้ ไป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 ก่อใหม่กัน แบ่งหินมาหน่อยได้ปะเธอมีกี่ชุดเนี่ย ไม่มีเลย เหรอ หรือยังไง โอ้ งั้นไปนั่งปั๊มหินแล้วกัน โอเคคนดู ตอนนี้ภารกิจผมต้องเอาทั้งบีทรูทต้องเอาทั้งหิน ตัดไม้อีก โอ้ คนดู สนุกละงานนี้ quest เพียบเลย โอเค เราได้ไปทั้งบีทรูททั้งหินแล้วต่อไปก็ต้นไม้ ผมคิดว่าเดี๋ยวเราคงต้องทำการขยายพื้นที่แล้วแหละ เพื่อที่จะปลูกต้นไม้แล้วก็ผักต่างๆ เพราะนี่แค่ quest เริ่มต้นนะเนี่ย ลองขวานพัง อืมพังเรียบร้อย ขวานสำรอง Quest complete ฮะ quest อะไร complete อะ ไม่รู้ช่างมันแล้วกัน อยู่ดีมันก็ complete quest ให้ผมเฉยเลยครับคนดู ไม่รู้ quest อะไร ผมน่าจะดูไม่หมด แต่ก็ดีแล้วที่มัน complete ให้ ทางมันแคบไปอ่ะ เดินทีนี่หวาดเสียวเนี่ย อุ้ย ชิบหายละ ขออย่าหายนะ ขอร้องขออย่าหาย โอเค ของไม่หาย แล้วไป โอ้ย เอาไงมาเกิดก่อนนี้ เฮ้ ก่อนนี้มีอะไรอ่ะ อ๋อสปาวัว อ๋อมี quest พอดีเลยเธอ มี quest เอาเนื้อวัว อยู่ quest นึงไปนึงนะ quest เอาเนื้อวัวเอากี่ชิ้นเอ่ย นี่ไง got beef ฆ่าวัวสามสิบตัว แล้วก็ทำสเต็กห้าสิบห้าชิ้น โอเค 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 เราค่อยมาแล้วกัน ขอเนี้ย โอ้เริ่มปลูกต้นไม้ มีเท่าไหร่วะ โอ้สองต้น ชิบหายละ เธอมีต้นไม้ไหม ต้นอ่อน เออมา ปลูกก็เยอะ มาแล้วเหรอ สี่ต้นเหรอ ชิบหายเราไปกิดด่วนจีเลย มีสี่ต้น เราขายอะไรได้บ้างอ่ะ เราไม่สามารถที่จะขายหินได้ แต่เราขายไม้ได้ แปดสิบโอ๊กแลกกับแปดร้อยเหรียญยังก่อนเก็บไว้ก่อน มาบอกลาคนดูได้แล้วเธอ หยุดฆ่าวัวก่อน เร็ว มาเร็ว มาเร็ว เร็วเร็วเร็ว ยังไม่มาอีก ก็สำหรับคลิปนี้แล้วก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณคนดูที่ดูจนจบกันด้วยนะครับ ถ้าอยากให้มี part หน้าต่อก็ฝากคอมเมนต์และกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ